เอามีเลใจเอามีคน
โอ้ผัดไข่อันนี้ด้วยแล้วกัน อ้าวกระทะนี้มาจากไหน
ซื้อใหม่ค่ะ
รถทำไมเดินขนาดนี้
ค่ะ
นี่ขนาดซื้อใหม่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้
เห็นที่ไหนไม่รู้ค่ะ
เยินมากเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการ แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกนะฮะ ล้อเล่นอันนี้ตุ้มจะทำแกงหน่อไม้พอดีซื้อหน่อไม้มาจากที่บ้านไร่ที่อุทัยธานีบ้านฉันเองนะคะที่ไร่เขาโอบเรานะอันนี้เป็นหน่อไม้ดองที่ใส่ขวดไว้เล็กๆแล้วก็น่ารักน่ารักเราก็จะมาแกงกับหมูแล้วก็สารพัดผักที่เราเหลือในตู้เย็นมีหงมีเห็ดแหละจริงๆแกงพวกนี้เหลือใส่ก็ไม่ค่ะเพราะว่าแหลกแรกก็แหลกแหลกไม่แหลกก็ต้องแหลกอะค่ะ นะฮะแล้วก็เปิดแก๊สก่อน จากที่ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากแล้ว ใส่น้ำมันก่อนตอนนี้ที่ปัญหาหลักคือไอ้กะทิที่เอาไปแช่เย็นไว้นี่มันแข็งมาก ก็เดี๋ยวค่อยสับๆไป ผัดพริกแกงก่อน ผัดพริกแกงให้มันหอมๆก่อน ปกติสมัยก่อนเขาก็จะใช้กะทิเนี่ยแหละเอามาผัดให้หอมเนาะ แต่ตอนนี้กะทิฉันแข็งขนาดนี้ฉันผัดไม่ได้ นี่เพิ่งกลับมาจากเกาะหมู่เกาะซิมิรันสุรินทร์นะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ตอนนี้ขากล้องพิการอยู่นะคะทำได้แค่นี้จริงๆตัวล็อกมันหักดูครึ่งหน้าครึ่งหลังก่อนเนาะ นี่แล้วก็ผัดพริกให้หอมเชียคุณ คนโบราณเนี่ยเขาผัดด้วยหัวกะทิหางกะทิไงแต่อันเนี้ยเราใช้น้ำมันผัด อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นเจโป๊ผัดไข่ใส่หมูยอนะคะกินแก้มกันเผ็ดกับหวาน อันนี้คงเทไม่ค่อยออกแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยตักเอาไว้ให้มันละลายก่อนเอาละลายใกล้ๆใกล้ๆเตา ผัดให้หอมเลยคุณสวัสดีทุกคนคิดถึงมาก แยมคิดถึงว่าคิดถึงแยมมากเลย ตอนนี้ที่ไร่สวยมากอยากเอาแยมไปถ่ายรูปเอาฝากไว้ก่อนค่ะลูกค่ะขอบคุณค่ะ มันก็พอละลายหน่อยเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเป็นน้ำมันผัดหอมๆก่อน แล้วเราก็จะแกงกับหมูยิ่งอยากกินแกงกับไก่นะแต่แบบเนื้อไก่ยังไม่ได้เอามาละลายเอาเนื้อละลายเนื้อหมูไว้พอดีกลับจากเกาะซีมิลันมาสวยมาก ไปเที่ยวไปเปิดของการท่องเที่ยวปรากฏว่าครึ่งวันฝนตกอารมณ์เสียมาก ก็เลยกลับบ้านทำกับข้าวกินดีกว่า แต่นะเขย่ามันหน่อยดีกว่า เขย่ามันหน่อย จริงๆน่าจะเป็นหัวกะทินะเพราะที่จะเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะกลายเป็น <coughs> หัวจริงด้วย <coughs> ผัดไปก่อนไม่งั้นมันจะฉุนไป ผัดให้หอมเลย เราจะเอาผักที่เหลือในตู้เย็นใส่สารพัดสัตว์สารพัดผักค่ะ จริงๆการทำอาหารไม่ยากอย่างที่คุณคิดเลยจริงๆเสน่ห์ปลายจวักบางคนเนี่ยนะทะเลาะกันเลิกกันก็ไม่ได้นะเพราะกินอาหารไม่อร่อยก็ไม่ยอมเลิกนะจ๊ะคุยกับฉันบ้างใครว่างคุยกับฉันหน่อย ไม่คุยคนเดียวฉันเหนื่อยจัง งั้นก็คุยเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่าไปเกาะซีมิลันไปภูเก็ตมาไปพักที่โรงแรมที่เขาหลักโรงแรมอัปสลาเลิศ โรงแรมดี อุ้ยแต่ตอนนี้เราไปช่วยเที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า คนไทยต้องเที่ยวเมืองไทยนะฮะ หอมๆก่อน ไปเกาะอุ้ยซีมิลันสวยมากเสียดายได้ไปแค่เกาะหนึ่งเพราะว่าที่เหลือ พายุเข้าแล้วก็เลยต้องขับเรือกลับ เขาบอกว่าใต้ทะเลตอนนี้นะสวยมากๆเลยอยากให้ทุกคนไทยไปเที่ยวช่วยไทยกันเนาะ คนไทยไม่ช่วยคนไทยและใครจะมาช่วยเรา ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับใครก็ได้ นี่วิธีการทำนะฮะ มันไม่ละลายก็ตัดมันเลย กะทิชาวเกาะ ฉันคิดไปเป็นชาวเกาะ ชีวิตกลางแดดและคลื่นลม เป็นไงล่ะเกาะไหมล่ะ คูอำราสังคม โอ้โหเป็นแท่งจ้ะคิดว่าพีระมิด คิดว่าเป็นพีระมิดนี่ให้มันละลายอยู่ในนี้แล้วกันเนาะ รอน้ำแข็งละลายนะคะ เราก็ ซอยหมูแกงหน่อไม้เจ้าค่ะวันนี้ เห็นไหมมีความน่ากินละเก็บไปให้ด้วยนะคะมาสิคะคุณขามาเลย นะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลย จะบอกอะไรให้นะคะหมูเนี่ยถ้าเป็นน้ำแข็งหรือมีน้ำแข็งในเนี้ยถ้าเราเอาไปต้มเนี่ยหมูจะเปื่อยเร็ว หมูจะเปื่อยเร็วจริงๆเพราะว่าพอแล้วค่ะลูกหมูสำหรับแกงพอแล้ว เนี่ย หมูกับน้ำแข็งเนี่ยเวลาตุ๋นกันแบบนี้นะมันจะเปื่อยเร็ว มันจะเปื่อยเร็วจะอร่อยมาก อันนี้ก็ปล่อยไปเลยค่ะ ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเราจะมาผัดไอ้นี่กันอันนี้ปล่อยให้เขาตุ๋นไปก่อนเนาะไปเตานู้นเอาใส่อีกได้ลูก อุ้ยมีกระทะใหม่ไหมอันนี้เล็กไปสำหรับป้าตุ้ม อันนี้ไปตุ๋นเตานู้นเนาะเตาต่อไป เอาเตากระทะใหม่มา มีกระทะใบใหญ่ไหมจ๊ะ หยิบมาให้ป้าตุ้มหน่อยจ้ะอันนี้เมนูต่อไปที่รออันนู้นตุ๋นนะคะ เราก็จะเป็นนี่ หมูยอหมูยอเชฟโป๊ผัดไข่กับหมูยอแล้วก็ใส่ไข่ก็ใส่ไข่แล้วนี่เนาะ นะฮะอันนี้ก็ให้เขาปุดตุ๋นให้เปื่อยไปขอบคุณเจ้าค่ะ นี่อันนั้นปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปเอาน้ำมันใส่ค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะต้องการให้ไอเนี่ยไหม้ ไอ้นี่คืออะไรวะเชฟโป๊ ใส่กระเทยกระเทยใส่กระเทียม ใส่กระเทียมตุ้มชอบใช้ไอ้นี่นะคะใครที่ไหนไปที่ไหนแล้วเจอแบบตะหลิวไม้แบบเนี้ยซื้อมาใช้ค่ะ หนึ่งไม่รำคาญหนวกหูไม่เสียวฟันไม่เสียวใช้ตะหลิวแบบนั้นแล้วเสียวอันนี้ไม่เสียวเลย ใช้ตะหลิวไม้ เห็นไหมกะทิกล่องเดียวก็เส้มส้น โหใส่หมูเยอะมากเลยอะ ไม่เอาหูให้คุณเต๋าผัดไอ้นี่หน่อยนะลูกหั่นย่างผัดข้าวอะ
ดีค่ะ
โหนี่ใส่หมูโลนึงเลยเนี่ย กระเทียมนะฮะกระเทียมให้กระเทียมเจียวให้หอมใช่ ขอไข่ปลาตุ้มใส่กระตีไม้5 ใบลูก
ไข่เหรอ
ไข่เจียวไข่เป็ดอ่ะจ้ะไอ้ไข่ไก่จ้ะ เนี่ยการทำอาหารนะฮะของไทยก็ต้องมีกระเทียมนะฮะหรือต้องที่ที่ขาดไม่ได้คือกระเทยนะคะ น่าจะลงแดง อะไรพี่มาม ใช่ไม่ได้ทำกับข้าวนานเนี่ยจะลงแดงอยู่แล้ว นะฮะนี่ เดี๋ยวอันนี้ไว้ แล้วก็เอาไชโป๊ลงไปผัด เลย เราต้องการให้กระเทียมเนี่ยมันหอมประมาณหนึ่งแล้วเราก็ต้องผัดนานนะฮะอันเนี้ยคือให้ไชโป๊ไม่ไหม้หน่อยอ่ะจะอร่อย ให้มันเกรียมเกรียมเลย อันนั้นก็รอเดือดไปนี่เห็นไหม เก่งมากทำสองมือสองเตา ดาบก็แกว่งตีนก็ไกวไม่ใช่ละไม่พูดไม่พออีกแล้วเดี๋ยวพี่มัมด่าพี่มัมแกเป็นคนน่ารักนะคะสอนให้ตุ้มพูดจาเพราะๆตลอดเลย ไหนๆจะร้องเพลงเพราะพี่มัมก็พูดจาเพราะด้วยค่ะเห็นไหมล่ะด่ากูอีกแล้ว พูดเพราะๆจะได้มีคนตาม3 ล้าน <laughs> โอเคเจ้าค่ะหลังจากใส่ไชโป๊แล้วนะเจ้าค่ะเตรียมไข่ไว้นะคะ ไข่ดีๆต้องเป็นไข่ในแบบนะคะที่จะอร่อยนะคะ เอาวางไว้อย่างนี้นะคะหมูยอหั่นพร้อมแล้วนะคะ ให้มันไม่ไหม้อย่างเงี้ยค่ะ ไชโป๊เป็นไชโป๊หวานนะเจ้าค่ะ พูดเพราะๆค่ะพี่มัมขา นะฮะกับข้าววันนี้เย็นนี้ฮะทำกับข้าวกินกันเองที่บ้านก็ดีนะเจ้าค่ะ ดีกับร่างกายดีกับเงินในกระเป๋าถ้ากินหลายคนก็จะประหยัดนะคะแต่ถ้าทานคนเดียวไปซื้อปากซอยกินเจ้าอร่อยก็พอ นี่ เห็นไหมแกงนี้ใส่ละ ตุ้มเพื่อให้หน่อไม้เปื่อยนะตุ้มจะต้มหน่อไม้ไปเลยเนาะใส่ไปเลยนะ
แฮ่
หน่อไม้ใส่ไปเลย
อุ้ยได้ทอดอะไร ไปเลย
หน่อไม้อันนี้ก็จะไหม้แล้ว แล้วก็ใส่หมูยอเลยนะเจ้าคะนี่หั่นบางๆหน่อยต้องการให้หมูยอกรอบ ก็ผัดไปเรื่อยๆอันเนี้ย ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ
เยอะ
นี่จะเป็นอีกรูปแบบจริงๆก็ต้องอยากใส่กุนเชียงนะแต่กุนเชียงมันไม่มีมันหาไม่ได้ไก่เขาคิดถึงถั่วดูดนิ้วใจไก่มาได้เลยเอาตัวกีตาร์มาร้องเพลงกัน เมื่อวานไปที่เกาะสิมิลานไปพักเขาหลักโรงแรมอักษราสวยมากมี surf beach ด้วย มีคนไปเล่นเซิร์ฟกันเยอะมากเลยเจอสนยุคด้วยล่ะหล่อมากเป็นพระเอกน่ารักที่สุดเจอโจอี้บอยซึ่งแต่งเพลงเก่งร้องเพลงเก่งก็ชอบเล่นเซิร์ฟเหมือนกัน
cái lời
เห็นแล้วอยากเล่นเซิร์ฟเลย
cái lọc không phải cho
นะฮะนี่พออันนี้เสร็จนะคะ ทุกคนจะเอาไข่ใส่ ตีไป5ลูกราดเลย ราดเลย แล้วค่อยๆเกลี่ยให้ของทุกอย่างคลุกเข้าไปในเส้นมันจะอร่อย ขูดไป หรี่ไฟนิดนึง อย่างเงี้ยมันจะติดเส้น เส้นติดเราเห็นไหมใช้ไม้เนี่ยดีกว่า เอาอีกนี่จะละลายไอ้ล่วงเก็บจะได้ เนี่ย เราก็เริ่มปรุงรส ใส่รสดี ไม่ใช่แน่นะ รสดีแน่นะ ใช่ไหมลูก
แล้วดีค่ะ
โอเครสดีขาดไม่ได้เลยรสดีใส่ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะไชโป๊มันหวานมันเค็มอยู่แล้วน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่สิ ใช่ไหมล่ะ นี่ไง น้ำตาลไม่ต้องใส่ เพราะว่ารสดีมันเค็มแล้วน้ำตาลไชโป๊มันหวานอยู่แล้ว เราเลือกใช้ไชโป๊หวานนะคะ ผัดแห้งๆไม่ไหม้อย่างนี้อันนี้ก็จะไหม้แล้ว ใส่หน่อไม้ไป หรือเดี๋ยวน้ำแข็งยังไม่ละลายเลย โอเคหน่อไม้เนี่ยต้มนานๆอร่อยได้นะครับเปื่อยๆ อันนี้ผัดมาหีหกแล้วลื่นอุ้ยร้อน ขนาดหลีแล้วยังแรงอยู่เลย ทำหน้าเตาไม่ดีนะคะน่าจะไหม้หมดอยู่แล้ว ไอ้นะคะอยากกินคิดถึงนะคะพี่ตู้ปุ้ยกับเอสเช่นกันเจ้าค่ะนี่แหละที่ผัดนานๆฉันก็สูตรมาจากร้านเธอนี่แหละร้านข้าวต้มอะไรเอ้ยร้านข้าวแกงป้าอะไรนะคะบอกนิดเลยค่ะบอกมาในนี้เลยที่พัทยาค่ะใจดีด้วยอร่อยด้วยนิสัยดีด้วยทำของแจกตอนโควิดนี่แบบสุดตัวมาก คุณไปช่วยเขาแจกมาเลย ไม่ได้เคาะเรียกใครนะคะของมันติด เนี่ยต้องให้มันแห้งๆอย่างนี้ จะให้สวยก็น้ำมันใส่ไปนิดนึง เลือกน้ำมันยี่ห้อที่ดีๆหน่อยนะคะที่ไม่น้ำมันปาล์มก็จะไม่ดี อันนี้น้ำมันอะไรวะ
ไม่นับครับ
อุ้ยเธอบอกน้ำมันปาล์มไม่ดีกูใส่ไปน้ำมันปาล์มควรเป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันตำข้าวอะไรอย่างเงี้ย เปิดไฟแรงได้ ขอจานใบใหญ่เลยลูกใส่อันเนี้ย ปล่อยให้แห้งนิดนึงอันนี้เดือดแล้ว เดือดแล้ว โอเค เดือดแล้ว
เก๋กู
สีหกแล้ว
我
ใส่น้ำตาลปรุง
ไม่ได้เอาพี่อ่ะ
ใส่น้ำตาลปรุงมานี้ เราต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่ากะทิมันหวานอยู่แล้ว ให้มันละลายไป
พี่จะเอาไว้ยาวกูยาว
อันนี้ทำให้มันแห้งๆได้
我那么也路过我要。
然后我就
ถ้าใช้ตะหลิวอะกระทะแตกหมดถ้าใช้ตะหลิวไม้อย่างเงี้ยจะทน กระทะไม่เป็นรูไม่ทะลุเพราะไม้มันไม่แรงมาก นี่ให้มันแห้งๆก่อนนะครับสวัสดีค่ะทั้ง11ท่าน ผิวสีทุยสิวฝี มุมกึ่ง วันนี้พูดผิดทั้งวันเลยพี่เมาเลยเอาพี่มัมเลยเอามาเมา มุมกึ่ง นี่ แกงให้มันเปื่อยไปก่อนเลยหมูกินนุ่มๆนิ่มๆ เนี่ยให้มันไหม้ ไม่ต้องไหม้มากนะคะไหม้มากแล้วจะมะเร็งถามหาเอาแค่หอมๆกรอบๆขอซ่อมป้าตุ้มชิมหน่อยสิป้าตุ้มก็ไม่แน่ใจฝีมือตัวเองเหมือนกัน ได้ โดนเชโป้ละหวาน เชโป้มันหวานอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องควรจะอะไรให้มันหวานกว่านี้อีก ปิดไฟ ตัก วางนี้เลยเนาะ ติดไปแล้วหนึ่งอย่าง ทำกับข้าวอ่ะจริงๆแล้วลองหาอะไรที่เหลือในตู้เย็นดูทำมันไป บางทีนะกับข้าวไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดหรอก เนี่ยเห็นไหมก็ทำได้ต้องทำอะไรยากตรงไหนอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป คุณต้องรู้รสชาติว่ารสชาติมันเป็นจะไดบ้างเนาะนี่เห็นไหมซิโป๊ผัดไก่ง่ายๆโอ้โหดูเหมือนมาม่าว่ะ ดูเหมือนมาม่าเห็นไหมเสร็จแล้วเอาแล้วโรยหอมๆก็ได้เนาะ น่ากินเลยอ่ะมาต่อกระทะนี้ ยกมา ปิดไฟนู่นเปิดไฟนี่ นะฮะ เราก็จะเอาของที่เหลือที่เราเหลือจากตู้เย็นนะ ผักใส่ไปมันให้เปื่อย สำหรับคนฟันไม่ดีใส่มะเขือยาวก่อน เห็ดใส่ที่หลัง พริกสวยๆนี่ตุ้มใส่ทั้งเม็ดเลยนะคะทั้งก้านเลย เพราะเดี๋ยวกินก็กินได้ เอาตายมะเขือใส่ทั้งลูกไม่ได้นะคะ เคี้ยวไม่ไหวหั่นก่อน ก็มีความสุขกับการทำกับข้าวแบบนี้ค่ะทุกท่าน เราก็จะได้อาหารอร่อยอร่อยทานกัน ของใครเนี่ยมันใช้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวหยิบผิดอีก นะฮะแล้วก็เอามะเขือมาหั่นเลย ขอเกลือลงมาปรุงหน่อยเมื่อกี้ต้องใส่น้ำตาลไปแล้วใช่ไหมคะเกลือต้องระวังนิดนึงถ้าพริกแกงที่ซื้อมาเนี่ย เขามีรสชาติอยู่แล้ว ก็ไม่ควร ไม่งั้นคุณจะพลาดได้นะฮะ เกลือไหมชูรสบะ
เกลือ
เกลือกระบุกเล็ก
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้คือเกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง นิดหน่อยสวัสดีค่ะคุยกับฉันหน่อยฉันเหงา หาเพื่อนไว้หาเพื่อน อาหารมะเขือก่อน จริงๆมะเขือใส่ที่หลังได้นะแต่ตุ้มต้องการให้มันนิ่ม จริงๆมะเขือต้องกรอบ ต้องกรอบแล้วจะอร่อย คือใส่ปุ๊บแล้วทิ้งไว้3 นาทีแล้วขึ้นเลย หรือทำแบบนั้นดีวะเอาวะ ใส่แบบนั้นดีกว่า ต้องแช่น้ำไว้ก่อน เห็นไหมอาหารแช่น้ำเนี่ย อันนี้หลบก่อน จะละลายเอา
ว่าอยู่ เราเลย เดี๋ยวต้องพี่ยา
ทำกับข้าวไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดมาดูตุ้มแล้วคุณจะทำได้เลย ไม่ได้สอนแค่ทำตาม ก็แหลกไล่ คนหน่อยคนหน่อย เนี่ยแค่หวานเค็มเอาเมื่อกี้เปิดฝาผิดนี่หว่าชูรสใส่ชูรสหน่อยก็ได้เดี๋ยวหาว่า ใส่ได้ค่ะถ้าชูรสผ่านความร้อนจริงๆแล้วร้านส้มตำมันไม่ผ่านความร้อนนี่กินกันไม่เห็นเคยตายเลย ตายเพราะรถ10 ล้อมากกว่าชูรสนะจ๊ะอย่างที่เคยบอกที่เคยพูดสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เอาล่ะ เตรียมหม้อไว้ เสร็จต้องใส่หม้ออันนี้หน่อไม้ที่ต้มไว้ เห็นไหมน่ากินไหมล่ะน่ากินไหมล่ะขอหัวใจหน่อยค่ะ ขอหัวใจหน่อยค่ะขอไลค์หน่อยค่ะใครชอบอีกประเด็น ถูกใจก็ไลค์มา ใครอยู่ใกล้ๆแวะมาทานข้าวได้เลยดีกว่าอ่ะ เนี่ยใช้กะทิกล่องเดียวเองไม่อยากใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ อ้วนไปตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา10 โลแล้วเพราะทำกับข้าวนี่แหละ เอาละชิม เราใส่เกลือไปละ ชิมถึงในขั้นชิม เหงื่อจากหน้าตัวเองออกมา อร่อยอ่ะเฮ้ยอร่อยเลยจริง <coughs> อร่อยเลยจริงๆนี่คือเรื่องจริง เดี๋ยวใส่ผักไปเนี่ยมันจะจืดต้องใส่เกลืออีกนิดนึง ใส่เกลืออีกนิดนึง ครึ่งหนึ่งดีกว่าทำแบบนี้ เกลือนะคะไม่ใช่ผงชูรสนะคะอีกหน่อยนึงก็ได้ เดี๋ยวผักมันลงไปน้ำจะผักมันออก เอาที่เหลือใส่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ผักที่เหลือในตู้เย็น เอ้า กูทั้งลูกอีกแล้ว ทั้งแมง มะเขือลูกหนึ่งลงไปในนี้ใครเจอก็ลูกหนึ่งก็ดีใจไป ใส่เห็ดด้วย โอเคนะคะ กลับมาหากัน ไม่ได้ไลฟ์สดนานเลยทำกับข้าวเนี่ย เดี๋ยวจะไลฟ์บ่อยๆแล้วไปอยู่ที่ไร่ทำกับข้าวให้ดูวันละมื้อ วันละเมนู รู้หรือบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ เสียงแหบมากเมื่อวานไปร้องเพลงที่ภูเก็ต ไม่ได้ไลฟ์สดให้ทุกคนดู กลัวคนจะเบื่อทำกับข้าวดีกว่าเนอะสวัสดีค่ะทั้ง15ท่าน หนูชอบตายอะไรนะเพราะ10 ล้อมากกว่าชูรสว้ายเออใช่ เพราะว่าชูรสมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก นอกจากทำให้เราอ้วนขึ้นเพราะมันอร่อยแหลกเยอะ นี่ไงกูเจอแล้ว ลูกนี้อยู่ไหนกูเจอแล้วหั่นก่อนนะครับหั่นสักครึ่ง ไอ้หีหก ได้ละ ได้ละได้ละครึ่งหนึ่งก็ยังดีอ่ะ หั่นสี่ หั่นสอง เดี๋ยวมันก็แฉกเอง อร่อยมากนะไม่อยากบอกจริงๆตุ้มใส่ง่ายๆอย่างที่เห็นเลยอ่ะตุ้มไม่ได้ใส่เลยพิเศษพิสดารอะไรเลยเพียงแต่ผัดพริกแกงให้หอม นี่ก็ยังไม่หอมเท่าที่ต้องการนะแต่เพียงแต่จากละลายกะทิที่มันอยู่ในกล่อง ชิมอีกที แล้วเราก็เตรียมไปเบอร์โหระพาก็ไม่มีนะคะไปเด็ดใบกะเพราจากหน้าบ้านมา แล้วก็ใบโหระพา เฮ้ยใบมะกรูดโอ้ยิ่งพูดยิ่งเพี้ยนว่ะ แล้วก็ชิมอีกรอบเพื่อความสวย สวัสดีค่ะทุกท่าน อร่อยจบเลย จบเลยค่ะ <coughs> ไม่ต้องสวยใส่ไปเลย มะเขือก็ได้กรุบกรอบพอดี มะเขือยาวก็จะสุกเองในกระทะนี่แหละ เดี๋ยวตู้ก็จะใส่หม้อนี้แหละเราจะถ่ายแบบนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู หลังจากเสร็จแล้วนี่ สวยชื่อคุณ พริกใส่ไปทั้งเม็ดอย่างนี้แล้วไม่มีพริกชี้ฟ้ามันเหลือในตู้เย็นแบบนี้ เนี่ยเสร็จแล้วอุ้ยลืมขยำใบมะกรูดต้องขยำให้กลิ่นหอม แต่อย่างนี้ก็โอเคแล้ว หน่อไม้อร่อยเราต้มทิ้งแล้วน้ำสองน้ำน้ำหนึ่ง เอาละเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ดู ให้ดูความน่ากินดูความน่ากิน ทำกันสดๆนี่เห็นไหมสีแซ่บ สีแซ่บ นี่ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะนี่ก็เรียบร้อยไปหนึ่งเดี๋ยวรอเขาเดือด นิดนึงแล้วก็ที่ทำไว้อันนี้อาหารกล่องวันนี้นะคะนี่ ชิโป๊ ผัดไข่ของเรา แล้วก็ทานกับปลาสลิดเนี้ยนะ มาแล้วก็มาจบกันด้วยแกงอร่อยอร่อยวันนี้นะคะ วันนี้ทานข้าวเย็นกันอย่างมีความสุขนะคะคิดถึงทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพ แล้วยังต้องระวังเรื่องโควิดกันอยู่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ไปจากเราสักทีเดียว ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ อีกนิดนึงชีวิตเราอ่ะไม่มีเรื่องทุกข์เลยก็จะไม่สนุกนะคะทำให้เราแข็งแรงและแข็งแกร่งขึ้น สวัสดีครับสำหรับวันนี้ตุ้มไปก่อนเนอะแล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ไม่ช้าแน่นอนไม่ห่างหายไปไหนอีกแล้ว สวัสดีครับ จบ ว้ายเห็นหน้าตัวเองน่ากลัวมากเหงื่อ